เนี่ยทุกคนตอนนี้ผมเจอปัญหาอีกหนึ่งอย่างแล้ว ผมเปลี่ยนยางกระดูกงูเนี่ยเปลี่ยนยางประตูหลังเนี่ยเพราะของเดิมมันนะ มันขาดมันบี้แล้วอ่ะ เขาใช้กันมาโหดกันพอสมควรเลย มันบี้แล้วคราวนี้ผมก็ไปซื้อมาเปลี่ยน เนี่ยอยากให้ทุกคนดูผมซื้อตรงนี้มาเปลี่ยน เนี่ยครับยางขอบประตูอ่ะ ผมซื้อมาเปลี่ยนใช่ไหมและปัญหาของผมคือตอนเนี้ยผมจะทำให้ทุกคนดูว่ามันคืออะไร เนี่ย พอปิดไปแล้วมันเปิดไม่ออกครับ นี่ครับ พอปิดไปแล้วมันเปิดไม่ออก ปัญหาต่อไปอีกหนึ่ง step ที่เราจะต้อง <laughs> เจอกันนะครับเราต้องมาหาข้อสงสัยว่ามันติดอะไรครับทำไมถึงเปิดไม่ออกครับทุกคนดูเนี่ยครับเปิดไม่ออกเลยผมไม่ได้ล็อกนะแต่แม่งเปิดไม่ออกเนี่ย ครับเดี๋ยวจะเป็น EP ต่อๆไปครับเราจะมาหาข้อสงสัยกันนะครับเปิดไม่ออกเลยแต่ถ้าใส่ยางเก่าเปิดออกปกติแต่พอยางใหม่เปิดไม่ออกเลยครับ มันแน่นหรือมันยังฟูมากก็ไม่รู้นะ โปรดติดตาม EP ต่อไปนะครับผม แต่ส่วน EP นี้นะครับเราไปตามเรื่องไฟกันก่อนดีกว่าครับเราไปดูเรื่องไฟกันก่อนดีกว่าครับไป นี่ครับทุกคน ผมได้สั่งไฟ หลังจากที่ ใน EP ที่ผ่านมาผมก็จะไปแวะแมคโคร แวะไทยวัสดุแวะอะไรเงี้ยดูไฟมาตลอดเลยว่าเราจะได้ไฟแบบไหนมาใส่นะครับผมลองไฟอย่าง EP ที่แล้วอ่ะที่ผมลองไฟอันนั้นอ่ะใส่เข้าไปแล้วมันไม่สว่างเท่าไหร่และผมรู้สึกว่ามันร้อนด้วยเพราะมันเป็นหลอดไฟแบบรุ่นเก่าอ่ะเป็นหลอดดาวไลท์แบบรุ่นเก่าแล้วคราวนี้ผมไปเจอใน Shopee ครับได้ตัวนี้มามันเป็นหลอด LED สี warm white สีออกจะเหลืองๆหน่อยครับ มันติดตั้งมากง่ายมากเลยนะครับสายให้สายนี้มีให้ก็ยาวผมสั่งมา4อันอันละ68 บาทมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็มีค่าส่งอีกนิดหน่อยหมดเนี่ย200 กว่าบาท ผมได้มา4ดวง เนี่ยผมแนะนำเลยผมว่ามันโอเคนะ เนี่ยครับมันเป็นหลอด LED ในเนี้ย แล้วก็สามารถยึดเกลียวปล่อยไปได้เลยเป็นหลอด warm white เป็นสี warm white นะครับเนี่ยแล้วมันก็แบนมากแบนอย่างที่ผมต้องการที่ผมเดินหามานานเลย ผมพยายามหาที่มันเป็นแบนอย่างเงี้ย ผมหาที่ตามไทยวัสดุตามอะไรมันไม่มีเลย แล้วเนี่ยผมไปได้มาใน Shopee ผมว่ามันโอเคเลยแล้วไฟก็สว่างผมลองแล้วผมสั่งมา4หลอดเลยผมจะใส่ด้านหลัง2หลอดด้านหน้า2หลอดและไอ้สีและไอ้หลอดดาวไลท์ที่ผม เจาะไปก่อนหน้านี้ผมก็จะไว้ด้วยมันได้สว่างเหลืองทั้งคันเลยครับ เดี๋ยวเราไปลองใส่กันครับ ว่ามันจะเป็นยังไงแต่ผมว่ามันโอเคเลยและหลอดก็ไม่ร้อนครับน่าใช้ครับ60 กว่าบาทเอง ถ้าใครทำอยู่นะครับแนะนำเลยครับไปสั่งได้เลยครับผม เนี่ยทุกคนผลงานจากที่เราใส่ไฟ มา ทุกคนเห็นไหมครับ ผมซื้อมาไฟมา2ดวงเอ้ยไม่ใช่2ดวงดิ4ดวงดวงละ65 บาทซื้อจากเมืองจีนดูครับ ดูแสงไฟครับ ต่อเป็นผลสำเร็จครับผม นี่ข้างหลังตัวนี้เป็นไฟที่ผมเสริมมานะครับในด้านนี้เป็นที่ผมเสริมมา แล้วก็ไอ้ตัวนี้ ก็จะเป็นไฟเดิมดาวไลท์ตัวเดิมที่มันมากับรถ แต่ปัญหาของผมผมอยากจะบอกทุกคนว่า ผมอะทิ้งไฟทิ้งหลอดทิ้งสายไฟไว้เนี่ยแต่พอแย่พอ ใส่ไม้ฟาดกลับเข้าไปมันเอาสายไฟผมไปด้วยครับหาไม่เจอเลยครับ <laughs> แต่มันก็ไม่แต่จริงๆแล้วมันก็ไม่เป็นไรครับแต่บางคนแบบมันรู้สึกแปลกๆที่มันมีรูโบอยู่เงี้ยครับไม่เป็นไรครับแต่เนี่ยมันใช้งานได้ตอนนี้สว่างสว่างทั้ง4ดวงเลยครับทั้ง5ดวงเลยครับเนี่ย ถ้ากลางคืนอาจจะสว่างกว่านี้ครับ เนี่ยมันไฟทั้งไฟสว่างทั้ง4ทั้ง5ดวงเลยครับผม หาทุกคนต่อไปแล้วก็ตัดปัญหาเรื่องไฟไปได้แล้วนะครับไฟเราทำสำเร็จแล้วนะครับผมซื้อมาหลอดละ65 บาท4หลอดจากเมืองจีนแต่ว่าเขาใช้เวลาในการรอต้อง10 วันครับซื้อมาจาก Shopee นะครับแต่ว่ามันสวยถูกใจเลยครับ โอเคเลยแพะมาตัวเมื่อตัวหลอดไฟมันอะตัวตลับไฟมันก็บางแล้วก็ตูดไม่ยาวแล้วก็แปะได้พอดีเลยครับใส่เกลียวปล่อย2ตัวสวยเลยครับผม เนี่ยเรื่องไฟแล้วก็ ตัดปัญหาไปอีกหนึ่งอย่างนะครับไฟผมเลือก จะพ่วงกับไฟประตูนะครับผมเพราะเวลาเปิดประตูได้ไฟติดเลยพร้อมกันทีเดียวเลยนี่มันคือสไตล์ของผมนี่มันคือที่แบบที่ผมชอบนะฮะแต่ สำหรับท่านอื่นแล้วแต่ชอบเลยครับแล้วแต่ความชอบนะครับแต่ของผมอ่ะผมทำแบบนี้เปิดทีเดียวปุ๊บติดแม่งหมดเลย 5-6 ดวงเลยผมชอบแบบนี้ให้มันสว่างทีเดียวพึบเลยครับผมมันแล้วแต่ครับงาน DIY มันแล้วแต่สไตล์คนทำแล้วแต่สไตล์คนชอบนะครับผมใครเป็นคนทำใครเป็นคนชอบนะฮะแล้วแต่เราเลยนะครับ เรื่องไฟเราหมดปัญหาไปอีกหนึ่งอย่างต่อไป step ต่อไปเราจะทำพื้นกันนะครับนี่ครับผนังผมก็ กุแล้ว เรียบร้อยหน่อยเรียบร้อยดีที่มันเปื้อนๆเนี่ยผมเอาไปทุกทุเรียนมาผมเอาไปทุกของมาครับ เนี่ยครับ step ต่อไปก็เป็นผนังนะครับฝากติดตามด้วยครับแล้วเราจะไปดูกันนะครับว่า ทำพื้นแล้วจะเป็นออกมาเป็นยังไงนะครับ กับช่าง DIY บ้านๆอย่างผมนะครับไม่เคยทำอะไรเลยลองหัดทำเป็นครั้งแรกนะครับฝากติดตามด้วยนะครับกับ EP ต่อไปนะครับตอนนี้จบปัญหาเรื่องไฟแล้วครับ อย่าลืมแชร์ไลค์ Subscribe ด้วยครับ นี่ทุกคน ไฟที่เราต่อกัน ดูนะครับเสร็จแล้วเป็นสี warm white ครับผม นี่แล้วผมเจาะหลอดดาวไลท์ ผมเจาะหลอดดาวไลท์ตรงนี้ไว้1หลอด คือไฟเดิมของมัน ไฟเดิมของรถที่ติดมากับรถนะครับ ผมก็ใส่ไปด้วย หลังจากที่แบบเราเจอปัญหามาพอสมควรเกี่ยวกับไฟ แย่เข้าแย่ออกเมื่อแหละครับ และที่ผมบอกว่าไฟ ที่ซื้อมาจาก Shopee ครับซื้อมาจากเมืองจีนอะ หลอดละ60กว่าบาท มันโอเคครับสว่างทั่วคัน เนี่ยครับทุกคน ไงครับ ใช้ได้เลยครับใช้ได้เลยครับแล้วก็หลอดก็ไม่ร้อนครับ นี่หลอดก็ไม่ร้อนไม่รู้ว่า เนี่ยมันเป็นหลอด LED ไม่ร้อนนะครับผม โอเคเลยโอเคเลยฮะ ซื้อไปใช้กันได้ครับ